ทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ มาตีปลาช่อนมันเป็นนาน้ำท่วมครับนี่ครับ น้ำมันท่วมนาเป็นน้ำฝนครับแต่ ข้างในนู่น มันเป็นบ่อครับปลามันออกมาจากบ่อครับเดี๋ยวจะลองดูครับกับกบจิ๋วตัวเล็กตัวเดิมผมครับ วันนี้ ครับ นี่ครับกบจิ๋วตัวเล็กครับ กบจิ๋วครับของบุญเลิศครับ เดี๋ยวลองไปชมดูครับว่ามันจะกัดหรือไม่กัดครับเลยครับ ตอนเย็นๆครับผม
Would you, would you let me out? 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 I'm traveling like a mockingbird, discarded in a burning house. Would you, would you let me? Would you, would you let me? Would you, would you let me out?
ปุ๊บโอ้ยกัดไม่โดน มีมีทักทายครับแต่ไม่โดนครับ กัดไม่โดนครับผม เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใหม่ครับ อุ้ยอ๋อได้ครับผม อ่า อ่า นึกว่าไม่ได้ นี่ครับ มีผลงานครับผม กบจิ๋วครับ นี่ครับเต็มปากครับ นี่ฝากไว้ด้วยครับ โอเคครับ <coughs> อุ้ย ครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับ ก็มีกัดอยู่สองทีได้หนึ่งตัวครับยังดีว่ายังได้ครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับมืดแล้วครับ ขอปิดคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ